ถ้าย้อนกลับไปนะครับก่อนหน้านี้มีเหตุทำให้บอสใหญ่แห่ง โฟร์วันวัน นะครับกึ้ง เฉลิมชัยต้องมีการเลื่อนจัดงานเปิดตัวศิลปินเดี่ยวคนแรกของค่ายนะครับอย่างไทแทนออกไปเนื่องจากคุณตอนนั้นจำกันได้ฝนนี่ตกหนักลมพัดนี่แรงมากนะขณะที่ว่าจอ แอล อี ดี เนี่ยมันตกลงมาใส่เวทีครับทับเครื่องดนตรีเสียหายหมดเลยนะฮะล่าสุดคุณกึ้ง เฉลิมชัยเองได้จัดเปิดตัวรอบสองสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยควงลูกชายคนใหม่แห่งค่ายนะฮะไทแทนมาเผยความรู้สึกหลังจากทุกอย่างผ่านพ้นราบรื่นไปด้วยดีครับ
ยกมือขึ้นมานะคะ จะได้มองถูก
ต้องขอบคุณที่มาให้กำลังใจน้องด้วยน้องก็พยายามทำอย่างเต็มที่ แล้วก็ทำเตรียมงานมาหลายปีก็เพื่อวันนี้
อย่างวันนี้บนอะไรเป็นพิเศษไหมพี่จากใจ
ก็เต็มที่ครับทุกทุกแขนงครับ ก็กราบหมดทุกที่ครับ <laughs> นะครับ
ครับพอวันนี้งานออกมาแบบสมบูรณ์แบบแบบแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้ตัว
รู้สึกดีใจครับเพราะว่าก่อนที่ไทแทนออกก็ฝนเหมือนจะตกเหมือนกันแต่โชคดีที่ฝนไม่ตกนะครับ แต่ว่าพอทุกอย่างผ่านมาได้ราบรื่นนะครับ แล้วก็เห็นน้องเขาทำอย่างเต็มที่ แล้วก็เราคุยกันเขาบอกเขาทำสุดๆอยู่แล้วครับ
กับทุ่มทุ่มทุนหนักไหมพี่สองวันติดสองวันติด
ก็ก็คูณสองไปครับ <laughs> โดนเบิ้ลไป <laughs> ครับ แต่ก็ต้องคนที่เหนื่อยกว่าคือสื่อมวลชนนะครับ ที่ต้องมาสองครั้ง ผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ว่ามาทั้งสองครั้งมามามาดูผลงานน้องด้วยครับ ในปีนี้เราคงจะมีเอ่อทำ Academy ด้วยครับรวมถึงทำคอนเสิร์ตเอ่อ K-pop ที่เข้ามาครับ แล้วก็หวังว่าเอ่อปลายปี เพราะเรามีมีลูกชายคนใหม่แล้ว แล้วก็มีเอ่อทั้งแอลลี่และอารีนาจะเป็นโฟร์วัน Family Concert น้องทำเต็มที่ครับ แล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกตอนนี้กำลังทำเพลงอยู่ที่เกาหลีนะครับ ก็ในช่วงที่ผ่านมาสองเดือนเนี่ยก็มีบินไปบินมาประมาณสี่รอบแล้วนะครับ ก็ก็ยังไงฝากฝากผลงานด้วยในอนาคตที่จะใกล้ๆนี้
ดีใจมากเลยครับ ดีใจจนพูดไม่ถูกเลยครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่มาแล้วก็มาให้กำลังใจนะครับ ก็ตั้งใจทำโชว์อย่างมากเลยหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผม
อย่างก่อนหน้านี้มีใจเสียไหมที่แบบวันนั้นที่
จริงๆไม่เลยครับ แต่ตอนนั้นน่ะเป็นห่วงความรู้สึกพี่ๆทีมงานครับ คือเขามาเซตเวทีกันตั้งแต่คืนก่อนนะครับ แล้วก็อดนอนกัน จัดไฟจัดระบบ sound แล้วพอมันเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นนะครับ ก็ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาครับ ไป train ที่เกาหลีก็จะค่อนข้างเข้มงวดนะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ผมรักอะครับ แล้วก็ สนุกครับ แล้วก็พยายามเก็บเกี่ยวทุกอย่างให้เป็น มาทำให้เราเป็นศิลปินที่ดีขึ้นให้ได้ครับผมถามว่ากดดันไหมก็ ผมรู้สึกว่าความกดดันคือสิ่งหนึ่งที่ผลักดันผมด้วยครับ ก็คือ แน่นอนอาชีพนี้มาพร้อมความกดดันอยู่แล้วครับ แต่ว่าพร้อมสู้ครับ พร้อม อย่างที่พี่กึ้งบอกครับ ครอบครัวโฟร์วันเราเป็นนักสู้ทุกคนกันอยู่แล้วครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ